หมดเลย
อ่าถูกต้อง
อย่างป้ายอย่างเงี้ยเราก็พูดได้เลยครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ esports what school tour 2023 ลักษณะนี้ก็ได้
นี่เห็นไหมอันนี้คือผ่านการฝึกฝนมาอย่างยาวนาน
อ่ะลักษณะนั้นนะครับก็คือเราฝึกพูดแหละนะครับ แล้วก็ฝึก พูดกับตัวเองออกกล้องถ้าเรามี stream เราเริ่มเอาตัวเองไปทำ
อ่า
stream อย่างเงี้ยครับเราได้ออกกล้องอยู่แล้วนะครับไปพูดคุยกับคนให้มากๆ
ใช่
ออกไปพบเจอผู้คน
ครับ
ใช่ครับนี่คือการฝึก หลักๆก็คือการพูดนั่นแหละใช่ครับแล้วก็เรื่องของการอ่านสคริปต์
ใช่ การอ่านสคริปต์
อ่านสคริปต์ถูกต้องนะครับก็แล้วก็อ่านสคริปต์ อักขระต้องถูกต้องรอเรือลอลิงก็
ใช
คร่บประมาณนี้ใช่ครับ
ถูกต้อง นะครับ
ถ้าเป็นเรื่องของการ stream ก็อาจจะอีกลักษณะหนึ่งก็คือเราพยายามที่จะเราต้องฝึกฝนเรื่องของการ entertain
อ่า
แล้วก็คิด content วิเคราะห์บ้างว่าแบบเอ้ยตรงนี้ดีตรงนั้นไม่ดีเราปรับเปลี่ยนลักษณะนี้ครับ
ครับผม วิเคราะห์กันได้อะไรอย่างนี้เสริมพี่กวินนิดเดียวในฐานะวงการใกล้ๆกัน